นี่คือการสอบสัมภาษณ์ที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้เข้าสอบเห็นกระดาษข้อสอบแล้วก็ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก เพราะกระดาษข้อสอบว่างเปล่าทั้งแผ่น ทุกคนงุนงงแต่ก็ไม่กล้าส่งเสียง เพราะกรรมการคุมสอบเพิ่งประกาศกฎสาม ข้อ ห้ามทำกระดาษข้อสอบของตัวเองสกปรก ห้ามพูดกับกรรมการคุมสอบหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ห้ามออกจากห้องนี้ก่อนหมดเวลาสอบ การฝ่าฝืนกฎข้อใดข้อหนึ่งข้างต้นจะถูกตัดสิทธิ์ และการสัมภาษณ์ครั้งนี้มีคำถามเพียงข้อเดียว มีคำถามอะไรอีกไหม ทุกคนไม่กล้าส่งเสียง เพราะเพิ่งบอกไปว่าห้ามคุยกับกรรมการ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครตอบเขาจึงเริ่มนับถอยหลัง เวลาสอบ แปดสิบ นาที ผู้จบก็หันหลังกลับออกไป เมื่อมองกระดาษข้อสอบที่ว่างเปล่าทุกคนต่างก็สับสน คำถามสัมภาษณ์คืออะไรกันแน่ ดูเหมือนว่าการจะได้งานที่เงินเดือน ห้า ล้านต่อปีนี้ไม่ง่ายเลย ในตอนนั้นเองผู้หญิงผมดำคนหนึ่งก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอคิดว่าบริษัทน่าจะอยากให้พวกเขาเขียนรายงานเกี่ยวกับอาชีพ แต่ทันทีที่เธอเริ่มเขียนยามข้างๆก็เดินเข้ามา จากนั้นเธอก็ถูกไล่ออกไปอย่างไม่ใยดี ไม่รู้ว่าผลจะเป็นอย่างไร เพราะเธอทำผิดกฎข้อแรกทำข้อสอบเลอะ พอคนอื่นเห็นแบบนั้นก็รีบวางปากกาลงทันที ไม่คิดเลยว่าการเขียนก็ถือว่าทำให้ข้อสอบเลอะ แล้วแบบนี้จะตอบยังไง ในขณะที่ทุกคนยังคิดไม่ออก ผู้ชายที่ชื่อเสี่ยวไปก็หัวเราะออกมา เขาบอกว่ากรรมการบอกแค่สิ่งที่ห้ามทำสามข้อ หมายความว่าแค่ไม่ทำผิดกฎสามข้อนั้นก็พอ ทำอะไรก็ได้ เช่นลุกขึ้นยืน หรือต่อยมวยตรงนี้ แน่นอนว่าหลังจากเขาทำสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้ว ยามก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไร ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ เมื่อเห็นว่ามีคนเริ่มทำผู้เข้าสอบคนอื่นๆ ก็เริ่มผ่อนคลายลง และเริ่มคิดว่าทำไมข้อสอบถึงว่างเปล่า ผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งคิดว่าอาจจะต้องใช้วิธีพิเศษบางอย่าง ตัวหนังสือข้างบนถึงจะปรากฏออกมา เช่นแสง คนอื่นๆก็เห็นด้วย เพราะตอนนี้ทำได้แค่ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละขั้น สิ่งเร่งด่วนที่สุดคือต้องรีบหาคำถามสัมภาษณ์ให้เจอ พวกเขาจึงเริ่มทำการทดลอง พวกเขานำกระดาษข้อสอบมาส่องกับแหล่งกำเนิดแสงอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบการเปลี่ยนแปลงใดๆ ทันใดนั้นเสี่ยวเฮยที่อยู่ข้างๆก็นึกขึ้นได้ว่า อาจจะต้องใช้แสงชนิดพิเศษ เช่นรังสี X รังสีอัลตราไวโอเลต หรือรังสีอินฟราเรดอะไรทำนองนั้น แต่ในห้องกลับไม่มีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเลย แต่โชคดีที่คนเยอะความคิดก็เยอะตาม ในขณะที่คนอื่นกำลังจนปัญญา สาวผมบลอนด์ที่อยู่ข้างๆก็บอกว่าบริษัทใหญ่ขนาดนี้ ในห้องต้องมีไฟฉุกเฉินแน่ๆ บางทีมันอาจจะเป็นแสงชนิดพิเศษก็ได้ พวกเขาตัดสินใจทุบไฟที่นี่ทิ้ง เมื่อทุกอย่างตกอยู่ในความมืด แน่นอนว่าในวินาทีถัดมาไฟฉุกเฉินก็สว่างขึ้น เป็นแสงสีดำ เมื่อเห็นดังนั้นพวกเขารีบเอาข้อสอบมาทดลอง แต่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรปรากฏขึ้นมาเลย ชายหนวดคิดว่าน่าจะยังหาสีที่ถูกต้องไม่เจอ ลองหาดูดีๆอาจจะมีไฟดวงอื่นอีกก็ได้ ทันใดนั้นผู้หญิงที่ใส่แว่นก็สังเกตเห็นว่าหลอดไฟด้านบนยังไม่สว่าง พวกเขาจึงทุบมันอีกครั้ง แล้วแสงสีส้มก็สว่างขึ้นมา ทุกคนจึงวิ่งไปทดลองอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เอาละตอนนี้เราเลิกสนใจเรื่องไฟได้ไหม เซียวไปคิดว่าอาจจะต้องใช้วิธีอื่น เพื่อทำให้ข้อสอบปรากฏขึ้นมา เขาจึงหยิบกระดาษข้อสอบของหญิงสาวผมดำมา เขาคิดว่ากระดาษข้อสอบน่าจะทำมาจากวัสดุพิเศษ การใช้ดินสอระบายอาจจะได้ผล แต่ผลลัพธ์ก็เห็นได้ชัด แต่ไม่นานเขาก็คิดแผนใหม่ได้ ในเมื่อทั้งแสงและดินสอไม่ได้ผล งั้นลองใช้น้ำดูก็แล้วกัน พูดจบเขาก็จิกกระดาษข้อสอบออกเป็นสองส่วน แล้วแบ่งให้เจ้าดำไปส่วนหนึ่ง ให้มันลองเลียด้วยน้ำลาย ส่วนของฉันจะลองทดสอบด้วยปัสสาวะ แต่วิธีนี้ก็ไม่ได้ผล ทุกคนก็จนปัญญา ทันใดนั้นเจ้าขาวก็สังเกตเห็นชายหนุ่มใส่แว่นที่อยู่ข้างๆเขาไม่พูดอะไรเลยตั้งแต่ต้นจนจบและก็ไม่ได้เข้าร่วมด้วยเมื่อมองเศษกระจกบนโต๊ะเขาก็พูดอะไรแปลกๆออกมาสิ่งสำคัญคือต้องมองเห็นความจริง การมองเห็นความจริงคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆแล้วเขาได้บอกวิธีการดูข้อสอบออกมาแล้วเพียงแต่ทุกคนถูกความจริงตรงหน้าบดบังสายตาไม่เข้าใจความหมายของคำพูดเขา เลยไม่สนใจเขาอีกทันใดนั้นชายหนวดที่ไม่ค่อยพูดก็เสนอความคิดเห็นของตัวเองเขาคิดว่านี่ไม่ใช่การสัมภาษณ์แต่มันเป็นแค่เกมของพวกเบื้องบน พวกเขาล่อทุกคนมาที่นี่ด้วยเงินเดือนห้า ล้านก็แค่เพื่อดูพวกเราได้รำเหมือนลิงแต่สาวแว่นข้างๆกลับไม่เห็นด้วยกับเขาเธอรู้จักบริษัทนี้ดี พวกเบื้องบนคงไม่ทำเรื่องไร้สาระแบบนี้หรอกสิบปีก่อนจู่ๆก็เกิดโรคระบาดชนิดหนึ่งขึ้นผู้คนหลายพันคนกำลังจะตายอย่างช้าๆท่ามกลางความทุกข์ทรมานบริษัทนี้ประสบความสำเร็จในการพัฒนายาที่ยับยั้งไวรัสทำให้ภายในหกเดือนอัตราการเสียชีวิตลดลงครึ่งหนึ่ง แน่นอนว่าคนอื่นๆรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติเมื่อสิบปีก่อนแต่พวกเขาไม่รู้ว่าบริษัทนี้เป็นผู้ผลิตยาตอนนี้พวกเขากำลังมุ่งเน้นไปที่การวิจัยเรื่องการมีอายุยืนยาวแปดสิบนาทีนี้จะเป็นตัวกำหนดชีวิตของพวกคุณในอีกแปดสิบปีข้างหน้า เมื่อนึกถึงคำพูดของกรรมการพวกเขาก็เข้าใจในทันที หมายความว่าแค่เข้าทำงานที่บริษัทนี้ก็จะมีอายุยืนถึงหนึ่งร้อยกว่าปีเพื่อการวิจัยนี้พวกเขาต้องการคนที่มีความสามารถอย่างเร่งด่วนดังนั้นการสัมภาษณ์ครั้งนี้เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เกม แฟนของสาวผมยาวป่วยเป็นโรคนี้ ถึงแม้จะมียารักษาแต่ก็มีราคาแพงมากแต่ถ้าได้เป็นพนักงานของบริษัทก็จะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นเหตุผลที่เธอมาเข้าร่วมการสัมภาษณ์ในครั้งนี้จากนั้นเธอก็พูดว่าในเมื่อวิธีการก่อนหน้านี้ไม่ได้ผล ความลับอาจซ่อนอยู่ที่รปภวินาทีต่อมาเธอก็ตรงไปที่รปภแล้วก็ล้วงกระเป๋าของเขาอย่างไม่เกรงใจเพราะเขาไม่ได้ทำผิดกฎดังนั้นรปภจึงไม่ได้ห้ามสาวผมยาวล้วงเอาไฟแช็กออกมาจากกระเป๋าของเขาเสี่ยวไปไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้จะมีประโยชน์อะไรหรือว่าจะเผากระดาษข้อสอบให้ตัวหนังสือปรากฏขึ้นมาได้เมื่อมองไปที่เครื่องตรวจจับควัน เธอก็นึกแผนการอะไรบางอย่างขึ้นมาได้แต่เสี่ยวเฮยคิดว่าพวกเขาเพิ่งทำการทดลองกับของเหลวไป มันไม่ได้ผลเลยสำหรับข้อสงสัยของเสี่ยวเฮยเธอก็ตอบกลับอย่างใจเย็นว่าสิ่งที่บรรจุอยู่ข้างในอาจไม่ใช่น้ำอาจเป็นของเหลวอะไรก็ได้เช่นน้ำยาล้างฟิล์มคนอื่นๆก็เห็นด้วยกับเธอ ไม่แน่ว่าบริษัทอาจจะเปลี่ยนแปลงที่นี่เพื่อการสัมภาษณ์นี้ก็ได้จากนั้นสาวผมยาวก็ขึ้นไปยืนบนโต๊ะแล้วจุดไฟแช็กทุกคนด้านล่างก็เตรียมพร้อมแล้วแต่เห็นได้ชัดว่าความสูงยังไม่พอฉะนั้นสาวน้อยฉลาดก็เลยส่งกระดาษข้อสอบให้เธอ พอมีกระดาษก็ง่ายขึ้นเยอะไม่นานนักควันก็ทำให้สัญญาณเตือนไฟไม่ดังขึ้นแต่สิ่งที่ไหลลงมาไม่ใช่น้ำยาสำหรับล้างฟิล์มอย่างที่คิดแต่มันเป็นแค่น้ำเปล่าพวกเขาพลาดอีกแล้วทันใดนั้นสาวผมยาวก็พบว่าข้อสอบของเธอหายไป ที่แท้เจ้าน้อยของเราเอามาให้ก่อนหน้านี้คือข้อสอบของเธอเองเพราะแบบนั้นเธอจึงถูกคัดออกแกนี่มันไอ้สารเลว ไอ้สารเลว แกทำแบบนี้ได้ยังไงแกมันสารเลว คนอื่นๆที่เห็นเหตุการณ์ต่างตกใจ โดยเฉพาะเจ้าตัวเล็กที่ตกลงกันไว้ว่าจะร่วมมือกันหาต้นตอของปัญหาแต่ตอนนี้เขากลับหักหลังสาวผมยาว มันน่าขยะแขยงจริงๆเขาตั้งใจจะเข้าไปสั่งสอนมันแต่กลับไปเปิดใช้งานระบบเซ็นเซอร์เสียงของไฟโดยไม่ได้ตั้งใจการกระทำนี้เองที่ทำให้สาวผมบลอนด์มีโอกาสชนะในการสัมภาษณ์ในภายหลังแต่ทุกอย่างยังไม่จบเพื่อกำจัดคนอื่นๆเพิ่มเติมเสี่ยวไปหลอกให้ผู้ชายแว่นคนซื่อฉีกข้อสอบของตัวเองอีกแล้วไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะหลงกลจริงๆผู้เข้าสอบอีกคนจึงถูกกาดไล่ออกไปเมื่อเผชิญเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่มีใครเข้าไปห้ามเลยเพราะการทำแบบนี้ของเสี่ยวไปก็เท่ากับลดคู่แข่งของตัวเองไปหนึ่งคนเหลืออีกแค่ห้าคนแล้วแกมันยังไม่คู่ควรกับคำว่าสารเลวด้วยซ้ำ นายบอกว่าเราจะร่วมมือกันหาต้นตอของปัญหาเสี่ยวไปก็อธิบายอย่างใจเย็นว่าเอาเข้าจริงพวกเราทุกคนต่างก็เป็นคู่แข่งกันทั้งนั้นถ้าอยากชนะการสัมภาษณ์ก็ต้องใช้สมองหน่อยพวกนายควรขอบคุณฉันที่ช่วยลดจำนวนคนลงต่างหากโอกาสชนะของพวกเราเพิ่มขึ้นอีกแล้วเสี่ยวเฮยทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วถึงโอกาสชนะจะเพิ่มขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงตอนนี้พวกเรายังไม่รู้เลยว่าปัญหาคืออะไรเขาพุ่งเข้าไปต่อยอีกฝ่ายจนสลบ จากนั้นก็มัดเขาไว้ป้องกันไม่ให้หมอนี่แทงข้างหลังพวกเราอีกแต่หลังจากนั้นเขาก็คิดอย่างรอบคอบทำไมไม่โยนเขาออกไปเลยล่ะให้ตกรอบไปซะทันใดนั้นสาวผมทองก็รีบเข้ามาห้ามบอกว่ากฎที่กรรมการพูดถึงคือต้องออกไปด้วยความสมัครใจ การผลักเขาออกไป ไม่ใช่สิ่งที่เขาเลือกเองบางทีพวกคุณอาจจะโดนหางเลขไปด้วยพอได้ยินดังนั้นเจ้าดำก็คิดว่าสิ่งที่อีกฝ่ายพูดนั้นมีเหตุผล จึงตั้งใจจะทำให้กระดาษคำตอบของเจ้าขาวเปื้อน เพื่อกำจัดเจ้าขาวออกไปแต่ไม่คิดว่าเจ้าขาวจะตื่นขึ้นมาในตอนนั้นแต่สิ่งแรกที่เขาทำหลังจากตื่นขึ้นมาไม่ใช่การตำหนิแต่กลับบอกว่าเขาต้องกินยาที่แท้เขาก็ป่วยเป็นโรคหายากแบบนั้นเหมือนกันต้องกินยาธรรมดา มีแต่ยาเฉพาะของบริษัทนี้เท่านั้นที่รักษาได้หายขาดเขาถึงมาสมัครงานที่นี่แต่เสี่ยวเฮยคิดว่าหมอนี่โกหกไม่มีทางเลือก เสี่ยวไปเลยบอกว่าถ้าเขาช่วยฉันเอายาได้ฉันจะยอมถอนตัวเองพอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเฮยก็ตกลงทันทีแต่หลังจากนั้นเขาก็ค้นกระเป๋าของผู้ชายคนนี้ทั่วทั้งตัวแต่ก็ไม่เจอยาพวกแกให้สารเลวใครเอาไป นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น พวกแกไม่รู้หรอกว่าถ้าไม่กินยากดอาการจะเป็นยังไงจะหมดสติชักกระตุกช็อกคุณหมิง แล้วก็ตายพอแกเริ่มชักกระตุกเมื่อไหร่พวกเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่แกพูดมันจริงหรือเท็จแล้วพวกเราค่อยช่วยแกเห็นอีกฝ่ายหมดสติไปสนิททุกคนก็โล่งใจทันใดนั้นชายหนวดที่ไม่ค่อยพูดก็เอ่ยปากขึ้นมาเขาสงสัยมานานแล้วว่าสาวแว่นเป็นสายลับที่บริษัทส่งมาไม่งั้นเธอจะรู้เรื่องบริษัทนี้ดีขนาดนี้ได้อย่างไรจากนั้นเขาก็ฉวยโอกาสตอนที่เธอเผลอจับเธอมาผูกไว้แล้วก็เริ่มเค้นความจริงจากเธอ นี่คือจุดแข็งของเขาเพราะเขาเป็นทหารผ่านศึกที่แท้สาวแว่นก็เป็นพนักงานของบริษัทนี้อยู่แล้วครั้งนี้เธอมาเพื่อสอบเลื่อนตำแหน่งแต่ไม่รู้ทำไม ทางบริษัทถึงจัดให้เธออยู่กับผู้สมัครใหม่ด้วยกันแต่ชายหนวดเคราก็ยังรู้สึกว่าเขายังไม่ได้พูดความจริงออกมาข้อมูลพวกนี้ไม่มีค่าอะไรเลยสิ่งที่พวกเขาต้องการคือข้อสอบสัมภาษณ์หนุ่มแว่นบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้ด้วยความโกรธชายหนวดหยิบข้อสอบมาแล้วต่อหน้าอีกฝ่ายเขาใช้มันกรีดนิ้วตัวเอง นายกำลังทำอะไร ฉันจะให้คุณรู้ว่าฉันกำลังทำอะไร แล้วก็กรีดลงบนต้นขาของเธอโดยไม่ลังเล เสี่ยวเฮยเห็นดังนั้นจึงอยากจะเข้าไปขัดขวาง แต่ถูกอีกฝ่ายใช้ศอกกระแทกจนล้มลงกับพื้น จากนั้นก็ถอดแว่นตาของเขาออก ฉันบอกทุกอย่างที่ฉันรู้ให้คุณแล้ว ได้โปรดเถอะ อย่าทำแบบนี้ สิ่งที่หล่อนพูดเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ชายหนวดเชื่อว่าแววตาของคนเราโกหกไม่ได้ เพราะแบบนั้นผู้หญิงแว่นถึงรอดตัวไปได้ เรื่องยังไม่ทันสงบก็เกิดเรื่องขึ้นอีก ในตอนนั้นเอง นายขาวที่อยู่ข้างๆก็เริ่มชักขึ้นมาจริงๆ คราวนี้นายดำถึงเชื่อสนิทใจว่าเขาไม่ได้โกหก เพราะภรรยาของเขาตายด้วยวิธีนี้ และตัวเขาเองก็เป็นพาหะของไวรัส แต่เขากลับหายาของเขาไม่เจอ สาวผมบลอนด์บอกว่าในเมื่อทุกคนไม่เชื่อใจกัน งั้นก็ค้นตัวกันเลย ดูซิว่าใครเอาของเขาไป แต่หลังจากค้นหากันแล้ว ก็ยังหาไม่เจอ ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่สิบสี่ นาที ทันใดนั้นยายแว่นสังเกตเห็นว่า ผู้ชายมีหนวดมีนิสัยชอบเคี้ยวหมากฝรั่ง ด้วยความที่เขาเชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา เขาจึงหาหมากฝรั่งที่เคี้ยวแล้วเจอ อยู่แถวแถวโต๊ะของผู้ชายคนนั้น ซึ่งข้างในนั้นห่อหุ้มยาเม็ดเอาไว้ จริงๆแล้วนานมาแล้ว เขาก็แอบหยิบยาของเสี่ยวไปตอนที่เสี่ยวไปไม่ทันระวัง ขโมยเอายามาได้ แต่ในขณะที่สาวแว่นกำลังจะป้อนยาให้เสี่ยวไป ชายหนวดก็เริ่มห้ามอย่างสุดกำลัง บอกว่าคนเลวแบบนี้ตายก็ตายไปเถอะ ในระหว่างที่แย่งกัน เขาก็ตบยาลงท่อระบายน้ำไปเลย เสี่ยวเฮยรีบเอื้อมมือไปหยิบ แต่ช่องระบายน้ำมันแคบเกินไป หยิบไม่ได้เลย ผู้หญิงสองคนก็ลองดูแล้ว ก็หยิบไม่ได้เหมือนกัน ตอนนี้อาการของเสี่ยวไปแย่ลงเรื่อยๆ เริ่มมีเลือดกำเดาไหลแล้ว ด้วยความร้อนรน สาวแว่นรีบขอความช่วยเหลือจากกรรมการ แต่กลับกลายเป็นว่าเธอทำผิดกฎข้อที่สอง ผลก็คือโดนยามไล่ออกไปอย่างไม่ใยดี โชคดีที่สาวผมบลอนด์อีกฝั่งใช้กิ๊บติดผม เอาเม็ดยาออกมาได้สำเร็จ แล้วรีบป้อนให้คู่ของเธอ ไม่นานนักเสี่ยวไปก็ตื่นขึ้นมา เขารู้ว่าชายหนวดเป็นคนเอาเม็ดยาของเขาไป เหลือเวลาอีกแค่สิบ นาที แต่ยังหาโจทย์ไม่เจอเลย ตอนนี้ถ้าฉันอยากจะชนะการสัมภาษณ์ครั้งนี้ ก็มีทางเดียวเท่านั้น นั่นคือกำจัดคนอื่นๆทั้งหมด เสี่ยวไปจึงเบนสายตาไปที่ปืนของยาม เสี่ยวเฮยที่อยู่ข้างๆก็เข้าใจความคิดของเขาในทันที ไอ้สารเลว วินาทีต่อมาทั้งคู่ก็พุ่งเข้าใส่กันทันที แต่เสี่ยวเฮยที่ร่างกายแข็งแรงกว่าก็ได้เปรียบกว่าเล็กน้อย และคว้าปืนได้ก่อน คนอื่นๆตกใจในทันที ตอนนี้เขาเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้ว นายจะยิงฉันเหรอ ฉันไม่ได้เอาปืนมาเพื่อยิงนาย ฉันแย่งมันมาเพื่อไม่ให้นายได้มันต่างหาก แต่ไม่คิดว่าเสี่ยวไปจะตั้งสติได้อย่างรวดเร็ว เขาคิดว่าเสี่ยวเฮยไม่กล้าเหนี่ยวไกแน่ๆ เมื่อเห็นอีกฝ่ายดูหวาดกลัว เขาก็ยิ่งกล้ามากขึ้น อย่าเข้ามานะ ที่แท้ปืนกระบอกนี้ต้องใช้ลายนิ้วมือในการยิง ในระหว่างที่แย่งกัน เขาใช้ดินสอแทงอีกฝ่าย แล้วก็คว้าปืนมาได้สำเร็จ ชายหนวดเคราก็อยากจะเข้าไปแย่ง แต่กลับโดนอีกฝ่ายซัดลงไปกองกับพื้น ตอนนี้การควบคุมกลับมาอยู่ในมือของเสี่ยวไปแล้ว เขาไม่ใจดีเหมือนเสี่ยวเฮยหรอก จากนั้นหมอนี่ก็ใช้ลายนิ้วมือของรปภเพื่อข่มขู่คนอื่นๆอีกสาม คน ให้พวกเขาถอนตัวออกจากการสัมภาษณ์ ไม่มีทางสู้หน้าอาวุธที่ใช้ได้กับทุกคน พวกเขาทำได้แค่ยอมรับ คนแรกที่เดินออกไปคือชายหนวด ตามมาด้วยสาวผมบลอนด์เตรียมตัว เจ้าตัวดำเข้าใจความหมายของอีกฝ่ายทันที ปิดไฟ เปิดไฟ แต่สุดท้ายเขาก็ล้มลงด้วยกระสุนของเสี่ยวไบ ส่วนทางด้านสาวผมทอง จริงๆแล้วเธอยังไม่ได้ไปไหน เท้าข้างหนึ่งยังคงอยู่ข้างใน ทันใดนั้น นาฬิกาปลุกก็ดังขึ้น ทุกอย่างจบลงแล้ว เสี่ยวไบคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชนะ แล้วหันไปบอกกรรมการว่า ผมคือพนักงานที่พวกคุณกำลังตามหา แต่ทันใดนั้นรปภก็เดินเข้ามา และยื่นนาฬิกาของตัวเองให้เขาดู ปรากฏว่ายังไม่ถึงเวลาสอบ ชายหนุ่มใส่แว่นก่อนจะเดินออกไป ได้ตั้งใจปรับนาฬิกาปลุกให้เร็วขึ้นอีกหลายนาที และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ กรรมการเห็นทุกอย่างหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเสี่ยวไปจึงถูกคัดออก ทันใดนั้น สาวผมทองที่อยู่ข้างๆเห็นแว่นตาที่ตกอยู่บนพื้น ก็ทำให้นึกถึงคำพูดของหนุ่มแว่น ที่บอกว่าต้องมองความจริงให้ชัด จากนั้นเธอก็หยิบแว่นตาและเศษกระจกขึ้นมา แล้วเดินไปที่กระดาษคำตอบ หลังจากขยายดูแล้ว ก็พบข้อความหนึ่งอยู่บนนั้นจริงๆ ข้างบนเขียนว่าคำถาม และตั้งแต่ต้นจนจบ กรรมการก็ถามคำถามเดียวเท่านั้น มีคำถามอะไรอีกไหม ไม่มี นี่คือคำถามและคำตอบ ที่จริงแล้วผู้ชายคนนั้นที่ใส่แว่นคือ ซี อี โอ ของบริษัท เขาเป็นคนคิดค้นยารักษาโรคนั้นขึ้นมา เพียงแต่เขาไม่ค่อยเก่งเรื่องการพูด ที่จริงแล้วนายดำก็ไม่ได้ตาย กระสุนที่ยิงเข้าไปไม่ใช่กระสุนจริง เขาไม่เพียงแต่รอดชีวิตมาได้ แม้แต่โรคที่เขาเป็นก็หายขาดแล้วด้วย มนุษยชาติต้องการผลิตภัณฑ์แบบนี้ เราทำได้แค่นิดเดียวในเวลาสั้นๆแบบนี้ การตัดสินใจที่ยากลำบากต้องทำโดยผู้บริหารที่ชาญฉลาด เพราะคนแบบนี้รู้จักรับฟัง และรอบคอบ มีเมตตา และคุณสมบัติเหล่านี้หนุ่มผมทองมีครบ นี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่เขาถูกเลือก การสัมภาษณ์ครั้งนี้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ จริงๆ แล้วตอนที่กรรมการถามคำถามนั้น การสอบยังไม่ได้เริ่ม ดังนั้นการที่พวกเขาตอบจึงไม่ถือว่าผิดกฎ ในความเป็นจริง เราก็มักจะเจอคำถามนี้บ่อยๆ เช่นในที่ประชุมหรือในการสอบบางครั้ง ผู้รับผิดชอบมักจะถามคำถามนี้ในตอนท้าย ทุกคนมีคำถามอะไรอีกไหม แต่บ่อยครั้งคนส่วนใหญ่มักจะเลือกที่จะเงียบ ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตหรือในที่ทำงาน ทุกที่ล้วนเต็มไปด้วยรายละเอียด สิ่งที่เราต้องทำคือคิดอย่างใจเย็น แล้วลงมือทำ